ครับก็ขอกราบสวัสดี FC ทุกท่านเลยนะวันนี้เราก็ พาพี่เอกเฮียฟุกแล้วก็เฮียป๋อง เราไปสมนึกนะมาแห่อยู่ที่ บ้านชุมแสงนะครับวันนี้ก็มากันสี่เชือกนะครับ เฮียฟุกก็นำขบวนเลยนะวันนี้นี่
โอ้ออกกำลังลงเพลง
เฮียฟุกนำขบวน เฮียฟุกแล้วก็พี่ป๋อง เฮ้ยเปิ้ล ถือให้หน่อยถือเครื่องนี้ให้หน่อย เออ ตอนนี้ก็เริ่มแล้ว เราก็มากันทั้งหมดสี่เชือก ตอนนี้ก็กำลังเริ่มครับ สามหนุ่มครับสามนี่ รอๆเลยครับสามหนุ่มเนี่ย นี่ พี่เอกเดินคู่กับพี่บองเลยเอ๊ะพี่ฟุกเลยนะครับเนี่ย
บ้านขามก็ประบวชบ้านตะวันบ้านตะมา บ้านตะโครงบ้านตะมาชุบแสงตะมาโคกดินตะมา วัดเดียว
ลูกกะของแอเรียบ
นี่ พี่เอกเดินคู่กับพี่บองเลยเอ๊ะพี่ฟุกเลยนะครับเนี่ย
บ้านขามก็ประบวชบ้านตะวันบ้านตะมา บ้านตะโครงบ้านตะมาชุบแสงตะมาโคกดินตะมา วัดเดียว
ลูกกะของแอเรียบ
<laughs> เนี่ยเดี๋ยวให้ดูพี่สมนึก สมนึกก็อยู่ด้านหลังครับเนี่ย เนี่ยครับ พี่สมนึกก็อยู่ด้านหลังนี่เลย ทั้งหมดวันนี้ก็มาสี่เชือกนะครับเนี่ยครับพี่บอง พี่เอกแล้วก็พี่ฟุก หาทางขึ้นไปบนเหรอ แซบตกสักเด้อ วันนี้ก็บรรยากาศไม่ค่อยร้อนนะ วันนี้ โอเค พี่นี่เป็นช่วงนี้เป็นอะไรไม่รู้ครับชอบกินต้นมะยมนะครับ ดู มันกินมะยมไม่ได้นะครับพี่ ฮะ เซมแซบ นุ่มตัวมือรถเฮ้
เอ็นโทษที โทษโทษโทษเลย
ของกล้ามน้ำก่อน เดี๋ยวดูพี่ปองก่อนแป๊บนึง ปองไปแล้ว พี่สมนึกต่อ เดี๋ยวพาไปดูรถแห่ เย้ ควาญแสบบอกว่าพาไปดูรถแห่โอ้ นาคทั้งหมด สาม สอง องค์ละสอง องค์ละ เชือกละสอง เชือกละสอง สามเชือกรับนาค หก เจ็ดองค์นะครับ ถ้าไม่เดินมาข้างหลังนี่ไม่รู้นะครับว่ามีเจ็ดองค์ครับ ว่านาคเขาขึ้นเชือกละสอง เชือกละสองเลย สององค์ แล้วก็พระอีกเชือกหนึ่งครับ พระก็เป็นพี่ฟุกนะครับ รับสององค์เลย รถแห่ก็เป็นรถแห่ใบปอ คนเยอะแยะเลย ดูไปช้างน่าจะถึงวัดก่อนรถแห่ตามเคยนะครับ
พวกเราเต็มรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกทุ่ง
ดูทรงไปนะครับ ว่ารถแห่น่าจะถึงหลังทุกงานครับ ไม่มีว่าถึงก่อนนะ มีแต่ถึงหลังตลอดนะครับ
เอาโย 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 ขอเสียงสาวโสดหน่อยครับ เอาเจ้าเด้อ สาวหมวกแดงเจ้าเด้อ ฟ้าแม่ค้าลอตเตอรี่ก็เปรี้ยวจี๊ดโดนใจ สวยมาก สวยที่สุดในโลก ขายหมดแผงไหมนั่น พี่แป้งเหมาแผงแล้วตอนนี้ พี่น้องลุกขึ้นมาเสิร์ฟครับ สวัสดีปีใหม่ไทยด้วยนะครับ สวัสดีสงกรานต์ เทศกาลที่มีการรวมตัวครอบครัวนะครับ ที่อบอุ่นนะฮะ ครอบครัวที่สุขสันต์ สงกรานต์ปีนี้ก็ขอให้มีความสุขทุกๆ คนนะครับ
มาแค่นี้นะครับ แต่ตอนนี้ช้างไม่รู้ถึงไหนแล้วครับ รถแห่เพิ่งถึงนี่นะครับ อะไรเนี่ย แม่ๆ FC ดู โอ้ ตายแล้ว เป็นสงกรานต์ครับ ช่วงสงกรานต์พอดีนะครับ ก็เลยประมาณนี้แหละ มีทั้งน้ำ มีทั้งอะไรนะ ตอนนี้ต้องเดินไปหาพี่ป๋อง พี่ฟุก แล้วก็พลายดาวนะ ไม่รู้ว่าถึงไหนแล้วนะครับ โอ้ เขาเบรกรอนะครับ นี่ เห็นหลังช้างแล้ว เขาหยุดรอนะครับ เขาหยุดรอรถแห่ คนเยอะมากนะครับ คนแบบนี้พี่ป๋องแน่นอน พี่เอกเราเองนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ